เรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายศุภณัฎฐ์มีนไชยนันท์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตเก้าบางเขนจตุจักรหลักสี่พรรคก้าวไกลครับ ผมอ่านรายงาน อี อี ซี ฉบับนี้แล้วรู้สึกว่ารายงานกำลังเสนอแต่ข้อดีของ อี อี ซี ทั้งที่จริงแล้วมันไม่ได้ดีเสมอไปครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ขอสไลด์ด้วยนะครับ จากหน้าสิบของรายงานครับวิสัยทัศน์ของ อี อี ซี คือต้องการการขับเคลื่อนการพัฒนาภาคตะวันออกยกระดับเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมแต่ผมไม่แน่ใจว่าวิสัยทัศน์กับสิ่งที่เกิดขึ้นมันไปด้วยกันได้จริงหรือไม่ วันนี้ผมมีปัญหาผลกระทบจาก อี อี ซี สี่ ข้อและคำถามอีกสี่คำถามที่ยังจะฝากผ่านท่านประธานไปยังผู้ชี้แจงนะครับ ข้อที่หนึ่งครับผลกระทบต่อระบบนิเวศทางการเกษตรอาทิการปล่อยปัญหาน้ำเสียสภาวะน้ำเป็นกรดการรั่วไหลของสารเคมีปัญหาการแย่งน้ำจากภาคเกษตรหรือปัญหาดินทรุดซึ่งส่งผลกระทบต่อสมรรถภาพในการรับมือภัยธรรมชาติทั้งน้ำท่วมและน้ำแล้งทั้งหมดนี้ส่งผลกระทบต่อปริมาณผลผลิตผลิตภาพและคุณภาพของเกษตรกรภาคเกษตรและภาคประมงในพื้นที่เป็นอย่างมาก ข้อที่สองครับคือผลกระทบ ต่อด้านเศรษฐกิจรายได้และแรงงานครับจากปริมาณและคุณภาพที่แย่ลงทางด้านเกษตรและประมงประชาชนรายได้ลดลงหนี้สินเพิ่มมากขึ้นเกิดปัญหาเศรษฐกิจในพื้นที่อัตราว่างงานมากกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศดังที่เพื่อนสสสหัสวัฒน์จากพรรคก้าวไกลจังหวัดชลบุรีได้กล่าวไว้ และมีหลายครอบครัวตกงานหรือต้องเปลี่ยนไปทำอาชีพอื่นเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่แต่ไม่มีทักษะที่เพียงพอภาครัฐไม่ได้สนับสนุนการย้ายสาขาอาชีพการ reskill การ upskill มากพอการเปลี่ยนเกษตรกรไปเป็นแรงงานในโรงงานทำให้รายได้ของพวกเขาสูงขึ้นจริงหรือครับหรือมันเป็นเพียงแรงงานทักษะต่ำให้นายทุนจ้างด้วยราคาถูกต้นทุนต่ำยิ่งไปกว่านั้นผลกระทบที่ใหญ่กว่าคือข้อที่สามครับผลกระทบต่อ food security หรือความมั่นคงทางอาหาร สไลด์ต่อไปครับท่านประธานทราบไหมครับว่าชื่อที่มาอำเภอแปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเทราในพื้นที่ อี อี ซี มาจากอะไร ชื่ออำเภอแปดริ้วมาจากความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ครับเพราะขนาดของปลาที่ชาวบ้านจับได้ในพื้นที่ตัวมันใหญ่มากสามารถแร่เป็นบั้งหรือเป็นริ้วได้มากถึงแปดริ้วครับจึงเป็นที่มาของชื่ออำเภอแปดริ้วและเหนือกว่านั้นครับสไลด์ต่อไปครับท่านทราบหรือไม่ครับว่าข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวหอมมะลิที่ดีที่สุดหอมที่สุดทำรายได้สูงเน้นส่งออกไปยังต่างประเทศจริงๆแล้วมีต้นกำเนิดมาจากจังหวัดฉะเชิงเทราในพื้นที่ อี อี ซี นี่แหละครับ นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ อี อี ซี แต่ทาง อี อี ซี เห็นมูลค่าของสิ่งเหล่านี้แล้วพยายามจะพัฒนาผลักดันต่อหรือไม่ ปัจจุบันทั่วโลกให้ความสำคัญกับความมั่นคงทางอาหารเป็นอย่างมากนะครับ ยู เอ็น ได้นำเสนอตัวเลขความไม่มั่นคงทางอาหารว่าประชากรโลกกว่า สองพันสี่ร้อย ล้านคนไม่สามารถเข้าถึงอาหารได้อย่างต่อเนื่องและ เจ็ดร้อยแปดสิบสาม ล้านคนกำลังเผชิญกับความหิวโหยครับแม้กระทั่ง World Bank ก็ยังสนับสนุนวงเงินด้านการเงินเกี่ยวข้องกับความมั่นคงทางอาหารมากกว่า สามหมื่น ล้านดอลลาร์หรือราวๆ หนึ่งล้านล้านบาทยิ่งไปกว่านั้นครับท่านประธานขอสไลด์ถัดไปนะครับยิ่งไปกว่านั้นครับท่านประธานคงอีกอีกอันหนึ่งครับท่านประธานคงได้ยินคำว่าครัวไทยสู่ครัวโลกบ่อยๆใช่ไหมครับ แม้แต่งาน เอเปก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สไลด์ถัดไปนะครับประเทศไทยเราก็ประกาศตัวว่าเราจะเป็นครัวโลกเราจะเป็นครัวให้กับประชากรในภูมิภาคเอเปกขณะกระทรวงพาณิชย์เองยังตั้งเป้าเป็นผู้ส่งออกอาหารให้ติดหนึ่งในห้าของโลกเลยครับเราจึงปฏิเสธไม่ได้ครับว่าความมั่นคงทางอาหารเป็นเทรนด์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วไทยควรจะได้เปรียบในเรื่องเหล่านี้ แต่การดัน อี อี ซี โดยไม่ส่งผลโดยไม่สนผลกระทบใดๆต่อสิ่งแวดล้อมต่อภาคเกษตรต่อประมงต่อเศรษฐกิจต่อแรงงานกลับดูย้อนแย้งกับวิสัยทัศน์ของ อี อี ซี และนโยบายยุทธศาสตร์ของภาครัฐเป็นอย่างมาก ผลกระทบข้อที่สี่ครับคือปัญหาด้านการประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ที่ไม่ชัดเจนครับขอสไลด์ถัดไปครับ เนื่องจากประกาศพรบ อี อี ซี อนุญาตให้สไลด์ถัดไปนะครับพรบ อี อี ซี อนุญาตให้กับที่ดินประเภทมอม้าที่กำหนดไว้เป็นผังสีส้มสามารถทำอาคารขนาดใหญ่พิเศษในพื้นที่ที่มีเขตทางกว้างกว่า สิบหก เมตรอย่างเช่นถนนสุขุมวิทจังหวัดระยองได้ขอหน้าถัดไปครับแต่ประกาศเทศบัญญัติเมืองมาบตาพุดจังหวัดระยองไม่อนุญาตและเจ้าหน้าที่ยังคงอ้างอิงเทศบัญญัตินี้อยู่ทำให้ราคาที่ดินในกระจุกสีส้มที่ผมวงไว้นั้นไม่เพิ่มขึ้นและเปิดโอกาสให้กับนายทุนได้ไปช้อนซื้อที่ดินในราคาถูกได้นี่คือปัญหาด้านการประชาสัมพันธ์หรือเป็นการจงใจไม่ประชาสัมพันธ์กันแน่ ผมอยากให้ผู้ชี้แจงที่มาวันนี้นั้นประกาศณตรงนี้เลยว่าเราต้องยึดหลักของพรบ อี อี ซี เป็นหลักเพื่อให้ที่ดินของพี่น้องชาวมาบตาพุดที่ฟังอยู่ทางบ้านณตอนนี้เวลานี้มูลค่าเพิ่มขึ้นทันทีครับ สุดท้ายนี้ผมขอฝากอีกสี่คำถามไปยังผู้ชี้แจงนะครับข้อที่หนึ่งท่านทราบหรือไม่ว่าหนึ่งร้อยหกสิบสี่หน้าที่อยู่ในรายงานนี้ไม่มีการพูดถึงผลกระทบต่อภาคเกษตรแรงงานหรือสิ่งแวดล้อมเลยแม้แต่หนึ่งคำ ข้อที่สองครับความเสียหายจากผลกระทบของ อี อี ซี มีมูลค่าทั้งหมดเท่าไหร่ ข้อที่สามครม.ได้มีมติเห็นชอบแผนพัฒนาการเกษตรในพื้นที่ อี อี ซี ปี หกหกถึงเจ็ดสิบ ที่ต้องการยกระดับรายได้ให้เกษตรกรเทียบเท่ากับภาคอุตสาหกรรมและภาคบริการถามว่าแนวทางที่เป็นรูปธรรมในการทำแผนตัวนี้คืออะไรและปีนี้ปี หกหก ท่านได้ทำอะไรไปแล้วบ้าง ในรายงานข้อที่สี่นะครับในรายงานระบุว่ามีการลงทุนกว่า หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านในช่วงปี หกสิบเอ็ดถึงหกสิบห้า สรุปแล้วเงินเหล่านี้ไปอยู่ในมือใครครับท่านเอาเงินไปซื้อเครื่องจักรจากประเทศไหนจ้างแรงงานด้วยฐานเงินเดือนเฉลี่ยที่เท่าไหร่ความเหลื่อมล้ำในพื้นที่ลดลงหรือไม่ สุดท้ายนี้ ผมคิดว่าเราควรทราบความจริงว่าใครได้ผลประโยชน์สูงสุดจาก อี อี ซี กันแน่รัฐนายทุนหรือประชาชนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอเชิญคุณ ระวีเล็กอุทัยครับ